ว้า
คนไทยค่ะ
ว โอ้ย ว้าว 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 นะครับเข้าไปรับชมกันเลยสินค้าป่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ ของป่าเห็ดป่าช่วงนี้เรากำลังหลากหลายเลยครับเอาให้ดูหน้าร้านกันก่อนแม่ค้าแต่ละคนนี่ เฮ้ยร้านนี้ไข่มดแดงเยอะเลยนี่ แกนี่เน้นไข่เลยเนาะ นี่แกเน้นไข่เลย นี่ร้านนี้มีไข่เหมือนกัน กบแล้วก็อะไรเนี่ยในกระมังเนี่ย อึ่งบ่ โจโอ้โหอึ่งครับโอเคเดี๋ยวไปดูร้านต่อไป
ไทยก็เป่าโป่งอ่ะ
อ่ะ แม่ค้ากำลังทำดอกดินอยู่ จ้า ดอกดินดอกกระเจียว ผักอีนุ่น เนาะกำลังออกยอดผักหวาน ยอดผักหวานไข่มดแดงเห็ดอะไรนี่เห็ดกระด้างนี่
เล็กกระด้างอ่อน
โอเค เห็ดกระด้างอ่อน ครับ ไปไข่มดแดงเราเยอะเลย นี่มาช่วงสงกรานต์นี้ครับใครกลับบ้านมาเลยแวะมาเลยครับผม นี่ถนนเส้นนางรองปะคำครับ นี่ ร้านนี้ดิหลากหลายว่าเขาเลยร้านเนี่ย อะไรของแกนักหนา <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ดอกดิน ครับ ดอกกระเจียวดอกดิน ไข่มดแดง แล้วก็อะไรเนี่ยเขียดนี่
เขียดจ้ะ
เขียด ไข่มดแดงครับทำเป็นเมี่ยงให้พร้อมเลย
เมี่ยง เมี่ยงมดแดง
เห็ดหน้ามอมแล้วนี่เนาะ
จ้าจ้า
เห็ดเขาเราออกแล้วพี่น้องนี่ แม่ค้าก็นั่งจ้าจ้าอยู่เนี่ย
จ้า
<laughs> จ้าอย่างเดียวเลยครับ สินค้าหลากหลายครับแวะมาเลือกซื้อเลือกชมกันก่อน นี่3 ล้านครับ3ใบเถาแห่งมอโพโพโพ
ยังจำกันได้ไหม
<laughs> ไปครับเข้าไปดูสินค้าร้านเยลีเรากันวันนี้ตาบูนกำลังคัดอยู่ โหยอึ่งแกน่ามากเลยตาบูน มหกรรมอึ่งอำเภอนางรองเราครับวันนี้ช่วงนี้ ครับ วันนี้วันที่10นะครับ10 เมษายนปี2568ครับอึ่งผลแรกครับเพิ่งออกนี่ กำลังมากเลย อย่าลืมนะครับยายตุ๊กผมเสื้อเขียวๆนี่ อยู่ที่เดิม ของป่าช่วงนี้นะครับ นี่ร้านยายตุ๊กผมเลย
อ่ะโอเค
นี่อึ่งกำลังมากครับไข่ครับ ดอกดินครับ มดแดง ได้สู้ๆก่อนวันนี้ยังไม่ได้สู้เลย
อ่ะสู้ๆ
โอเค เอาตะบูนแกก็คัดใหญ่เลย
ท่านให้ลูกค้า
สีน้ำตาลอ่ะดำๆอ่ะใช่
โอ้ นี่ครับร้านยายอูยายติ๋วนะครับ นี่อยู่ทางนี้ร้านยายตุ๊กยายลีผมอยู่ทางนู้นครับ มาจากทางอำเภอนางรองรถที่ไปนี่ไปทางอำเภอ จะเข้าไปอำเภอนางรองนะครับมา
เราจะไปไหน
นะครับเข้าไปดูร้านยายอูกันโอ้ยดูอึ่ง มากเกินอันนี้อึ่งลายเนาะ อันนี้ก็คืออึ่งลายครับ นี่อึ่งลายอึ่งลายของร้านยายอูครับอึ่งปากขวดก็มีอึ่งกระโดนก็มีอึ่งเผาก็มีครับผม นี่ โอเคมหกรรมอึ่งของอำเภอนางรองเรา มหกรรมอึ่งไข่ของป่าเห็ดป่า ถนนเส้นนางรองปะคำครับ นี่ที่เป็นกระสอบนี่มีแต่อึ่งทั้งนั้นเลยนะครับนี่ มีแต่อึ่งทั้งนั้นเลยแล้วอึ่งดูตะบูนกำลังเลือกอยู่ ตะบูนกำลังเลือกอึ่ง
อันนั้นคนละครึ่งโล
นี่ โธแล้วก็นี่ มหกรรมอึ่งอำเภอนางรอง ไอ้ยา ไข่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  โต โต
ป้ารู้ไหมนะขายไปเท่าไหร่เลย
ปะโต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 
ต้นจัง
ไม่ได้อยู่นี่เงินอยู่นี่ ยังไม่รวม
ไปดูของร้านยายตุ๊กบ้างมีอะไรบ้างวันนี้โอ้มหกรรมอึ่งจริงๆช่วงนี้อึ่งไปทางไหนก็มีแต่อึ่ง อึ่งทุกร้านครับนี่ อึ่งเรามีทุกร้านเลย อึ่งครับมหกรรมอึ่งเราช่วงนี้ครับใคร ของป่าขอกระเจียวดอกดินเรา
อยากมาเอาเงินแค่เนาะ
โตมีมากเกินครับนี่ ดูดอกกระเจียวปะโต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 
ดอกดินดอกกระเจียว อ่ะ แต่ว่ายังไงดอกดินดอกดินเนี่ยเจ้าของเองนี่
นะ
นะ
ครับ